ด้วยความปรารถนาดีจากท่านสุวัจน์นะฮะที่ซึ่งเป็นประธานที่ปรึกษาของพรรคชาติพัฒนา และก็ท่านเองก็เป็นประธานศูนย์คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันกับพวกเราทุกคนนะฮะได้มีความคิดร่วมกันว่าในภาวะที่มันวิกฤตของประเทศชาติเนี่ยแล้วก็คนทั้งโลกเนี่ยสิ่งเดียวที่เราจะทำได้ก็คือการออกมา ช่วยเหลือดูแลสนับสนุน หลังจากที่เราได้เปิดโครงการในเฟสแรกไปแล้ว ก็เป็นที่ที่พี่น้องประชาชนมีความเข้าใจว่าศูนย์เราเนี่ยได้สร้างประโยชน์อย่างใหญ่หลวง เพราะฉะนั้นก็เลยได้มีแนวคิดในรอบ2นะครับที่จะออกมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชน และสำคัญไปกว่านั้นก็คือเด็กเล็ก ๆ ของเรานี่แหละครับซึ่งจะเป็นอนาคตของประเทศชาติ ถ้าเด็กๆปลอดภัย และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ปกครองให้คำแนะนำและก็ทางโรงเรียนด้วยเนี่ยผมก็เชื่อมั่นว่าก็จะเป็นสิ่งหนึ่งในการที่จะสกัดกั้นโควิด -19 แล้วนอกจากนั้นเนี่ยศูนย์เรายังไม่ได้ทำแค่นี้นะฮะ
ค่ะ
ก็ยังมีการนำอาหารเป็นฟู้ดทรัค คราวนี้จะไม่ได้ทำที่ศูนย์ละเราจะออกไปแจกจ่ายพี่น้องประชาชนถึงในพื้นที่เพื่อที่จะดูแลคนที่เขาทุกข์ร้อน แล้วก็มีรายได้น้อย ก็ดีใจที่ทำมาจากรอบ2เนี่ยก็ได้รับคำชื่นชมจากพี่น้องประชาชน แล้วเราก็ตอบโจทย์ได้ดีในการที่จะช่วยเหลือสนับสนุน และนอกเหนือจากนั้นก็คือการเข้าไปดูแลผู้ป่วยติดเตียง การเข้าไปนำอาหารไปให้เอาของไปให้ และในช่วงฤดูหนาวด้วยนะครับ เราก็ได้นำผ้าห่มกันหนาวไปมอบให้ สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ถือว่า ดีใจนะฮะปลื้มใจอย่างวันนี้เช่นกันก็ท่านผู้อำนวยการคณะคุณครู แล้วก็มีนักการเมืองท้องถิ่นท้องที่ ได้มาร่วมมือกันมาส่งความสุขให้กับเด็ก แล้วก็มอบความปรารถนาดีครับผม
ดูเหมือนว่าทุกความเดือดร้อนของชาวโคราชเนี่ยศูนย์คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันไม่เคยนิ่งนอนใจใดๆเลย
จริงๆเราทำมาโดยตลอดนะครับมาสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราคิดว่าเวลา คนโคราชเดือดร้อนหรือพี่น้องประชาชนเดือดร้อนเนี่ยสิ่งเดียวที่เราจะทำได้ก็คือการที่เรามีก็มอบให้สิ่งกับคนที่เขาไม่มี ถ้าเราทำสิ่งนี้ได้เนี่ยมันก็จะเป็นความสุขกับตัวเราด้วย แล้วก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะเป็นเหมือนกับให้กำลังใจคนได้ลุกขึ้นมาต่อสู้ เพราะคนเราเวลาเขาไม่มีเนี่ยนั่นคือความเดือดร้อนที่สุดที่เราจะต้องทำ
รอบนี้เราแจกไปจนถึงเมื่อไหร่คะเพราะเห็นทำมา10 กว่าวันแล้ว
ก็จะทำไปเรื่อยๆฮะก็อย่างท่านสุวัจน์ก็บอกทุกคนในที่ประชุมคณะกรรมการก็บอกว่าเราจะต่อสู้ร่วมกัน จนกว่าเราจะชนะโควิดให้ได้
โคราชเอาอยู่ไหมคะพี่
ก็ดีใจนะฮะที่ยอดของเรานิ่งอยู่แต่กับที่ก็ต้องขอบคุณส่วนราชการขอบคุณทุกภาคส่วน ขอบคุณสถานศึกษา และก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนครับผม
พูดอะไรถึงคนโคราชนิดนึงนะคะ
ก็อยากจะบอกว่าในศูนย์คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันนะครับเป็นศูนย์ที่เกิดจากทุกคนได้มาร่วมมือกัน ถ้าสิ่งไหนที่ท่านเดือดร้อน และก็อยากที่จะให้พวกเราได้ไปช่วยเหลือสนับสนุน ก็อย่าได้เกรงใจติดต่อมาได้ที่พรรคชาติพัฒนา และก็สิ่งไหนที่ท่านอาจจะเข้ามาเติมเต็มมาช่วยเหลือก็มาร่วมมือกันครับ ศูนย์นี้จะเป็นศูนย์ที่เป็นที่พึ่งที่หวังของพี่น้องประชาชน นะครับได้เห็นผอ.ได้เห็นคณะครูและพวกเราเป็นตัวแทนโรงเรียนเมือง 1 2 3 คนโคราชรักจริง เฮ้